ขอนบน้อมแด่พระพุทธผู้ทรงคุณ ผู้เกื้อหนุนผู้รอบรู้อริยสัจ ผู้ตื่นจากหลับหลงสังสารวัฏ ผู้รู้ชัดเจนประจักษ์พระสัทธรรม ขอนบน้อมแด่พระธรรมที่เลิศล้ำ ของที่คว่ำกลับหงายหายครอบงำ ของที่ปิดกลับเปิดเผยสิ้นถ้อยคำ แม้มืดค่ำยังสว่างส่องทิศทาง ขอนบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้รู้ตาม พยายามด้วยเชื่อมั่นในหนทาง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางสายกลาง ทุกก้าวย่างด้วยสติและปัญญา ถึงพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ให้มั่นคงตั้งมั่นด้วยศรัทธา พร้อมปัญญาสว่างสิ้นอวิชชา ด้วยคุณค่าแห่งพระรัตนตรัย ถึงพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ให้มั่นคงตั้งมั่นด้วยศรัทธา พร้อมปัญญาสว่างสิ้นอวิชชา ด้วยคุณค่าแห่งพระรัตนตรัย ยากนักจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ผ่านพบพุทธศาสตร์ก็ยากยิ่ง เพิ่งศึกษาปฏิบัติให้รู้จริง อย่าประวิงเวลาพาหลงทาง ชีวิตนี้น้อยนักยากนักจะพบทาง มุ่งมั่นทางสร้างเส้นทางในหนทาง ประสบการณ์เรียนรู้ในท่ามกลาง เห็นแนวทางชัดเจนในเป้าหมาย อริยมรรคอันมีองค์แปดนั้น ต้องยึดมั่นมันฝึกฝนไม่เสื่อมคลาย ศีลควบคุมกายวาจาดังใจหมาย ใจผ่อนคลาย
สวัสดีครับ ก็นี่อีกช็อตหนึ่งวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 เป็นเวลาเย็น นี่คือแหวนประดับทับทิม 3 เม็ด ส่วนที่เห็นด้านข้างนี้ก็คือเพชรพญานาคที่ได้จากเจดีย์ดินก็คือจอมปลวกนะครับ ที่ท่านเสด็จขึ้นมาเองพร้อมกับพระสมเด็จอีกจำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาร่วมสร้างสมเด็จองค์ปฐมประดับรัตนชาติ ส่วนแหวนนี้ก็เป็นของคุณแม่อรพรรณ วิเศษมงคลชัย ซึ่งได้มีส่วนร่วมในการมาประดับสมเด็จองค์ปฐมในตำแหน่งที่เรียกว่าพระรัศมีโมลีโลกของสมเด็จองค์ปฐมเป็นจุดสุดยอดสูงสุดขององค์พระสำหรับทุกท่านที่ได้มาร่วม ถือว่าเป็นวาสนาอันสูงยิ่ง บุญนี้ไม่เป็นสาธารณะแก่ใครๆนะครับ เพราะบุญนี้สำเร็จแล้วก็จะยกขึ้นประดับในวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม 2566 เวลาบ่าย 2 โมงเศษนะครับ ซึ่งจะยกพระรัศมีนี้ขึ้นไปประดับบนพระเศียรของสมเด็จองค์ปฐม เพราะฉะนั้นเราจะพยายามติดรัตนชาติให้เสร็จแล้วก็จะมีเวลาประมาณ 5-6 วันที่จะพ่นสีทองนะครับ ส่วนจุดที่จะติดตำแหน่งแหวนทับทิมประดับด้วยล้อมด้วยเพชรพญานาคที่โขลโตสร้างไว้นะครับ ในตำแหน่งที่จุดตรงกลางนะครับ จุดตรงกลางระหว่างสุดยอดพระรัศมีกับจุดที่ประดับรัตนชาติที่อุณาโลมนั่นคือตำแหน่งนะครับก็นี่อธิบายให้ท่านทราบเพื่อโมทนาสาธุการ นี่ก็กำลังประดับรัตนชาติกันนะครับ เสริมด้วยเพชรพญานาคซึ่งมาตามนิมิตที่ท่านแสดงให้ทราบว่าให้นำมาปฏิบัติ ให้นำมาประดับร่วมด้วยนะครับ
ายจิตตั้งมั่นสมาธิ เพียรพินิจพิจารณาคือปัญญา ไตรสิกขาพัฒนาพร้อมขันติ ธรรมอันมีอุปการะมาคือสติ วิมุตติจะบังเกิดเลิศพิสุทธิ์ ชีวิตนี้น้อยนักยากนักจะพบทาง มุ่งมั่นทางสร้างเส้นทางในหนทาง ประสบการณ์เรียนรู้ในท่ามกลาง เห็นแนวทางชัดเจนในเป้าหมาย อริยมรรคอันมีองค์แปดนั้น ต้องยึดมั่นหมั่นฝึกฝนให้เสื่อมคลาย ศีลควบคุมกายวาจาดังใจหมาย ใจผ่อนคลายจิตตั้งมั่นสมาธิ เพียงพินิจพิจารณาคือปัญญา ไตรสิกขาพัฒนาพร้อมขันติ ธรรมอันมีอุปการะมาคือสติ วิมุตติ จักบังเกิดเลิศพิสุทธิ์ พิจารณาคือปัญญา ไตรสิกขาพัฒนาพร้อมขันติ ธรรมอันมีอุปการะมาคือสติ วิมุตติ จักบังเกิดเลิศพิสุทธิ์ จักบังเกิดเลิศพิสุทธิ์
พุทธธรรมค้ำจุนโลกให้หายโศกทุกข์สิ้นไป ตามรอยพระบาทที่ก้าวไกล ไม่หวนกลับสิ้นอัตตา มรรคาคือทางเดิน ไม่หลงเพลินในชีวิต ไม่เห็นผิดเดินทางผิด ก็ไม่คิดขีดเส้นทาง อริยสัจคือเสบียงที่ต้องสร้าง ทางว่างไม่ใช่ในท่ามกลาง ศรัทธาศีลสุดแต่อย่าเหินห่างจากบาง เพราะปัญญาพาเดินทาง สองกรณีมรรคา พัฒนาสติปัฏฐานสี่เป็นพื้นฐาน สติในกายเวทนา จิตทำให้ชำนาญ ปัญญาญาณจะบังเกิดเลิศพิสุทธิ์ พุทธธรรมค้ำจุนโลกให้หายโศกทุกข์สิ้นไป ตามรอยพระบาทที่ก้าวไกล ไม่หวนกลับสิ้นอัตตา มรรคาคือทางเดิน ไม่หลงเพลินในชีวิต ไม่เห็นผิดเดินทางผิด ก็ไม่ ขีดเส้นทาง อริยทรัพย์คือเสบียงที่ต้องสร้าง ทางว่างๆได้ใช้ในท่ามกลาง ศรัทธาศีลสุตอย่าเหินห่าง จาคะบ้างเพราะปัญญาพาเดินทาง จงก้าวเดินมีมันค่า
จนสร้างพระรูปโฉมองค์พระพุทธปฏิมากรสมเด็จองค์ปฐมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า หน้าตัก 16 ศอกประดับรัตนชาติ และสร้างพระพุทธปฏิมากรพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ และพระพุทธปฏิมากรสมเด็จองค์ปฐมตามสถานที่ต่างๆ อีกหลายพระองค์ ตลอดจนทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ถวายสังฆทาน และสร้างกุฏิเจดีย์วิหาร วิหารทาน กุฏิพระกรรมฐาน ตลอดจนปล่อยชีวิตสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายให้รอดพ้นจากความตาย จากที่คุมขัง จากที่คับแค้นอกคับแค้นใจ จากศาสตราวุธเครื่องดักเครื่องแทงทั้งหลาย ให้ไปอยู่ดีมีสุขตลอดอายุขัย ตลอดจนทุกบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมา ขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติก่อนๆ จนถึงปัจจุบันในวันนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมาโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ แล้วขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้ระงับการจองเวรจองภัยซึ่งกันและกัน ขอให้ระงับดับสิ้นซึ่งเวรกรรมทั้งหลายทั้งปวง ให้
พัฒนาสติปัฏฐานสี่เป็นพื้นฐาน สติมีกายเวทนาที่ทำให้ชำนาญ ปัญญาญาณจะบังเกิดเลิศพิสุทธิ์ จงก้าวเดินปัญญาพาเดินทาง จงก้าวเดินในมันค่า พัฒนาสติปัฏฐานสี่เป็นพื้นฐาน สติมีกายเวทนาที่ทำให้ชำนาญ ปัญญาญาณจะบังเกิดเลิศพิสุทธิ์